สวัสดีค่ะเมื่อไม่มั่วค่ะให้ก่อนหวยออกนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่ ให้กำลังใจนะครับสำหรับใครที่มาใหม่ให้ให้ดูที่คอมเมนต์นะครับสำหรับใครที่มาใหม่ให้ดูที่คอมเมนต์นะครับ อ่ะตัวแรกนะครับตัวแรกนะครับที่ผมจะให้นะครับ ตัวแรกนะครับที่ผมจะให้นะครับ งวดนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมขอเขียนงวดไว้ก่อนนะครับ งวดของวันที่หนึ่งนะครับ งวดของวันที่หนึ่งนะครับ เดือนสิบสองนะนะครับ ปีหกสี่นะครับคืองวดที่จะถึงนี้นะครับใครรีบไปก่อนได้เลยนะครับ สามพันสามร้อย คนนะครับสวัสดีด้วยครับอาจารย์ให้ก่อนออกจริงๆนะครับ ทุกท่านเป็นพยานนะครับผมให้วันที่ยี่สิบห้านะครับตัวแรกนะครับที่ผมจะให้นะครับ สองนะครับ สวัสดี สามพันสามร้อย คนด้วยนะครับ สวัสดี สามพันสามร้อย คนด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับแล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอคนละหนึ่งแชร์พอนะครับตัวต่อไปนะครับ เจ็ดนะครับ งวดนี้ผมว่าเจ็ดไม่มาเนี่ยนะครับ หรือว่าอาจจะมานะครับเดี๋ยวรอดูจับคู่กันนะครับ ขอติดตามอาจารย์นะคะให้เลขก่อนทุกครั้งค่ะให้ถูกด้วยไม่เก็บเงินเข้าฟรีค่ะขอบคุณมากนะครับสำหรับเครดิตดีๆนะครับสำหรับเครดิตดีๆนะครับน่ารักมากนะครับทุกท่านใครที่คอมเมนต์นะครับใครที่มาใหม่ไม่ต้อง ไม่ต้องถามผมนะครับ ให้อ่านในคอมเมนต์ได้เลยนะครับจะมีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากนะครับว่างวดที่แล้วเข้าจริงไหม นะครับถ้าเข้าจริงจะมีคนนับร้อยนับพันคนคอมเมนต์นะครับ แล้วคนที่มาใหม่ให้ดูตรงนั้นไว้นะครับใครที่มาใหม่อย่าลืมนะครับให้กดไลค์กดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจไว้ด้วยเวลาผมไลฟ์รอบหน้าจะได้ไม่พลาดแล้วก็จะได้ไม่หลงกลไปเข้าไปติดตามเพจปลอมนะครับ ขออนุญาตเขียนไว้นะครับอันนี้เป็นหลักสิบ นะครับ อันนี้เป็นหลักสิบนะครับทุกท่าน นะอันนี้เป็นเลขชุดชุดตารางนะครับอันนี้เป็นหลักสิบนะครับหลักสิบทุกท่านสามารถจับคู่ได้กับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยผมจะให้ต่อไปนี้แต่ว่าผมจะจับให้แค่สี่หางเหมือนเดิมนะครับเลขจับสี่หางผมบอกเลยนะครับว่าปังมากนะครับสองงวดเข้ามาสองงวดติดนะครับ นะเข้ามาหลายงวดติดแล้วนะครับผมไม่ได้พูดมั่วนะครับใครที่ตามผมมาจะทราบดีอยู่แล้วและก็ให้ดูในคอมเมนต์ใครมาใหม่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับตามนี้เลยนะครับ ไปกันต่อนะครับตัวแรกนะครับสำหรับหลักหน่วยนะครับ สามนะครับ สามนะนะครับสวัสดี ห้าพันหนึ่งร้อย คนนะครับพี่เหมียวไงนะครับอ๋อเป็นคนน่ารักใจดีค่ะนะครับขอบคุณมากนะครับน่ารักมากนะครับน่ารักมากนะครับ <coughs> ผมว่าชนนะครับ ชนกับเลขชุดลอตเตอรี่แน่ๆนะครับมาใหม่ค่ะนะครับมาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนนะนะครับก่อนจะคอมเมนต์นะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าก่อนที่ทุกท่านจะคอมเมนต์นะครับ Facebook ต้องเปิดการมองเห็นก่อนเพราะฉะนั้นให้กดแชร์หนึ่งแชร์แล้วค่อยเปิด นะครับแล้วค่อยคอมเมนต์นะครับว่ามาใหม่หรือว่าแชร์แล้ว นะครับนะตามนี้ นะครับ <coughs> ตัวสุดท้ายนะครับอันนี้นะครับผมบอกเลยนะครับใครได้เลขชุดลอตเตอรี่ไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ได้เลขชุดลอตเตอรี่ไปแล้วนะครับผมบอกเลยทุกท่านจะคุ้นเลขตัวนี้กันดีมากนะครับ ถ้าเลขชนกันแสดงว่าแต่ละสูตรมีความนะครับมีความน่าจะเป็นค่อนข้างสูงนะครับ ผมจับคู่ให้นะครับ ใครอยากจับคู่เองได้จับได้เลยนะครับใครอยากจับคู่เองได้จับได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเอาผลงานให้ดูนะครับอันนี้นะครับเรียกว่าเป็นสถิตินะครับ สถิตินะครับงวดเมื่อวันที่สิบหกตุลาที่ผ่านมานะครับเนี่ยผมจับให้สี่หางนะครับเนี่ยผมจับให้สี่หางนะครับเลขชุดนี้เหมือนกันนะนะครับสูตรเดียวกันนะครับผมจับให้สี่หางเข้าสองเจ็ด งวดที่ออกสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับเนี่ยนะครับสี่หางเท่านั้นนะนะครับสี่หางเท่านั้นนะครับ งวดวันที่หนึ่งนะครับงวดวันที่หนึ่งเดือนนี้นะครับที่ผ่านมานะครับเนี่ยนะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับชัดเจนนะครับสามเจ็ด เข้าจริงนะครับมีไม้เห็นอีกแล้วนะครับแสดงว่าสองงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสี่หางที่ผมจับให้นะครับมีไม้เห็นจริงนะครับส่วนงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ ผมไปจับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้านะครับเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดเก้า นะครับแล้วก็ศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์เก้านะครับแต่ว่าผมจับพลาดนะครับไม่ได้จับหกกับหนึ่งนะครับแต่ว่าในสูตรในตัวสูตรเนี่ยยังมาเห็น นะครับยังมีไม้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นสูตรนี้ค่อนข้างมีไม้เห็นบ่อยมากนะครับทุกท่านมีไม้เห็นบ่อยมากเพราะฉะนั้นทุกท่าน ผมบอกได้เลยนะครับว่าห้ามพลาด นะครับใครรีบไปก่อนได้เลยนะครับใครรีบไปก่อนได้เลยวันนี้นะครับตัวแรกที่ผมจะจับให้นะครับ ใครที่ดูเลขใครมาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจไว้นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ <coughs> ใครมาใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจไว้นะครับเวลาผมไลฟ์รอบหน้าจะได้ไม่พลาดนะครับชุดสรุปของผมนะครับงวดที่แล้วเข้าบนล่างนะนะครับชุดสรุปของผมงวดที่แล้วเข้าบนล่างเพราะฉะนั้นใครที่มาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจไว้ใครรีบไปก่อนได้เลยนะครับใครรีบไปก่อนได้เลย นะตามนี้ อ่ะไปกันเลยนะครับตัวแรกนะครับที่ผมจะให้นะครับตัวแรกนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสองตัวนี้นะครับใครที่ดูเลขชุดลอตเตอรี่นะครับจะชนด้วย ตารางตรงตรงกับเลขชุดลอตเตอรี่เลยค่ะคุณพนมแสดงว่าดูเลขชุดลอตเตอรี่ทุกท่านครับ เลขชุดลอตเตอรี่ผมให้ไปสองเจ็ด สองศูนย์ เจ็ดศูนย์ สองสอง สองเจ็ดมีแค่นี้นะครับ ตรงกันหมดเลยนะครับ ยิ่งการันตีได้เลยนะครับทุกท่านว่ามีโอกาสมาให้เห็น มีโอกาสมาให้เห็นค่อนข้างสูงมาก นะครับ สี่สองนะครับ สวัสดีค่ะได้มาแล้วค่ะสองใบเจ็ดสองนะครับจัดเจ็ดสองหนึ่งใบเรียบร้อยค่ะอาจารย์แสดงว่ามีคนดูแสดงว่ามีคนเลขชุดลอตเตอรี่เยอะมากนะครับ สอง สามนะครับ ใครที่จะจับคู่เองนะครับเดี๋ยวผมจะเน้นให้นะครับ ใครที่จะจับคู่เองนะครับจับได้ไม่มีปัญหาผมไม่ว่าจับเองได้เลยอันนี้คือหลักสิบ อันนี้คือหลักหน่วยนะครับ นะนะครับใครจับคู่เองจับได้นะครับสวัสดี หกพันห้าร้อย คนใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยส่วนใครนะครับที่มาใหม่แล้วยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามเพจไว้ให้กดไว้นะครับส่วนใครที่มาใหม่แล้วยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามเพจไว้ให้กดไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาผมไลฟ์รอบหน้านะครับคุณวันนานะครับสวัสดีความรวยนะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีนะครับคุณวันนานะครับเจ็ดสองสองเจ็ดสิบห้าใบค่ะนะครับอได้เจ็ดสองแปดใบค่ะได้เจ็ดสองเจ็ดศูนย์แสดงว่ามีคนไปติดตามเยอะมากนะครับ นะไปกันต่อนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวผมเน้นให้สองหางเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมเน้นให้สองหางเหมือนเดิม นะครับ สี่สามนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเน้นก่อนนะนะครับ เน้นตัวแรกเหมือนเดิมนะครับไม่เน้นไม่ได้นะครับตัวนี้ ผมให้ไปตั้งนานแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับต้องเน้นแน่นอน นะครับต้องเน้นแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ ค่อนข้าง ผมจะเรียกว่าอะไรดีนะครับต้องเน้นแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ผมให้เน้น นะครับ ไม่รู้อะครับงวดนี้ผมเน้นสองนะครับ งวดนี้เน้นสองเลยนะครับ งวดนี้เน้นสองนะครับ